สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าไม่มีหัวข้อเรื่องนะคะ แต่เรามาให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกกับคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณกำลังคิดถึง ไม่ว่าในตอนนี้สถานะของคุณกับคนคนนั้นจะเป็นสถานะแบบไหนก็ตาม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ 8 ดาบ The Moon 2 ดาบ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้รับความชัดเจน ไม่ได้รับสถานะที่ชัดเจน หรือมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งไม่แน่ใจในสถานการณ์ชีวิตของตัวเองในตอนนี้ ที่ผ่านมาคุณพยายามอดทนอดกลั้น และรอว่าวันหนึ่งความชัดเจนคุณจะได้รับ รอว่าวันหนึ่งความชัดเจนที่คุณต้องการมันจะมาถึง แต่จนแล้วจนรอดบางคนอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์นั้น หรืออาจจะอยู่กับสถานการณ์นั้น มาเป็นหลักเดือน 3 เดือน 8 เดือน หรือบางคนอาจจะอยู่มานานกว่า 2 ปีแล้ว แต่คุณก็ยังไม่เคยได้รับความชัดเจนใดๆจากสถานการณ์นั้นเลย จนในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องปลดปล่อยตัวเองแล้ว ไพ่2ดาบนี้คือดาบที่กำลังจะมาปลดปล่อยพันธนาการจาก8ดาบที่มัดมือคุณเอาไว้นะคะ คุณเริ่มที่จะปล่อยวางและไม่อยากหาคำตอบกับคำถามที่อยู่ในใจตัวเองแล้ว ความชัดเจนหรือสถานะหรือเหตุการณ์ที่คลุมเครือต่างๆ คุณจะไม่รอคำตอบมันอีกต่อไป แต่คุณเลือกที่จะพาตัวเองเดินออกไปจากจุดนั้น บางคนคุณอาจจะเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้ว ส่วนบางคนอาจกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัว เพราะบางสถานการณ์บางความสัมพันธ์ มันไม่สามารถตัดจบได้ทันที คุณอาจจะต้องใช้เวลาจัดการตัวเองพอสมควร แต่ความคิดของคุณคือเป็นความคิดที่จะไม่รออะไรอีกแล้วที่มันไม่ชัดเจนและคลุมเครืออีกต่อไป นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาจะเป็นสถานการณ์ความรักในรูปแบบไหนไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวยังไงของคุณกับเขาให้คุณฟังในวันนี้นะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้จากช่องรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งไว้ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของคุณกับเขา 1 ดาบ เร็วๆนี้คุณกับเขาสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะถึงจุดที่ต้องมีการตัดสินใจต้องมีความเด็ดขาด เหมือนที่จ๋าบอกว่ามันสอดคล้องกับพลังงานของคุณเมื่อกี้ บางคนคุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว บางคนกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวว่าจะทำยังไงต่อไป แต่ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะที่เดินออกมาแล้วหรือยังอยู่ตรงจุดนั้น แต่ภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนนับจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญ จะมีการตัดขาดหรือมีความชัดเจนมากขึ้น มันอยู่ที่บริบทของไพ่ใบต่อๆไปนะคะ แต่ภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนจะมีการเปลี่ยนแปลง การตัดสินใจ การทำอะไรให้เด็ดขาดชัดเจน ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตาม 5 ดาบ คุณกับเขาในตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว หรืออาจกำลังอยู่ในช่วงที่มีปากเสียงทะเลาะกัน อาจจะเป็นเพราะคุณไปถามถึงความชัดเจน ถามถึงสถานะ หรือถามถึงจุดที่คุณควรอยู่ในชีวิตของเขา แต่คนคนนี้จ๋ามองว่าเขาเลือกที่จะใช้ความโมโหกลบเกลื่อนคำตอบ เขาแกล้งโมโหคุณแกล้งที่จะไม่ตอบเพื่อหนีปัญหา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง คนคนนี้ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกกลับไม่ได้ไปไม่ถึง ตอนนี้คุณกับเขามีปัญหากันโดยที่เขาเลือกที่จะหาเรื่องคุณและไม่ยอมตอบคำถามในสิ่งที่คุณต้องการคำตอบ The Strength คุณกับเขาเป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันในทุกเรื่องไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมหรือแม้แต่กระทั่งอายุ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะแกล้งโกรธคุณกลบเกลื่อนคุณด้วยการไม่ตอบคำถามอะไรคุณก็ตามและทิ้งให้คุณจมอยู่กับความเสียใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสัมผัสได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือ คุณดูแปลกไป คุณดูเข้มแข็งขึ้น คุณดูมีความชัดเจนกับตัวเองขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะถามเขาแค่หนึ่งคำถาม แล้วพอเขาโกรธคุณก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะปล่อยผ่าน แต่ครั้งนี้หรือครั้งล่าสุดที่คุณคุยกัน คุณอาจจะพยายามถามย้ำเพื่อเอาคำตอบที่ชัดเจน เขาไม่ตอบคุณก็ถามย้ำเรื่อยๆ โดยที่ไม่กลัวว่าเขาจะโกรธหรือเดินออกไป ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแอบหวั่นใจนะคะ ว่าพฤติกรรมของคุณมันแปลกไป การกระทำของคุณมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม 1ไม้เท้า ภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนเหมือนที่จ๋าบอกเลยนะคะ มาทั้ง1ดาบ1ไม้เท้า คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกัน เป็นการเริ่มต้นพูดคุยกันแบบหันหน้าเข้าหากัน เหมือนเปิดโต๊ะประชุมอะค่ะ เราจะมานั่งดูกันนั่งคุยกันระหว่างคุณกับเขาว่าความต้องการของคุณคืออะไร และความต้องการของเขาคืออะไร หลังเพราะความเข้มแข็งของคุณ ความชัดเจนของคุณ มันทำให้เขากลัว คุณไม่เคยเป็นแบบนี้ ดังนั้นคนคนนี้จะปากหน้ากลับมาหาคุณ ไม่ว่าตัวเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือเดินออกไปแล้วก็ตาม แต่เขาจะเป็นคนเริ่มต้นบทสนทนาในสิ่งที่คุณเคยอยากได้คำตอบนั้น และจะมีการพูดคุยกันระหว่างคุณกับเขา6เหรียญ จ๋าเห็นแนวโน้มนะคะว่าการเปิดโต๊ะพูดคุยกับคุณ การเปิดอกพูดคุยกับคุณในครั้งนี้ คนคนนี้เขาคิดมาอย่างดีแล้ว ว่าเขาจะมอบสิ่งที่คุณต้องการให้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่จ๋ามองว่าพฤติกรรมของคุณที่เปลี่ยนไปนั่นแหละค่ะ ความแข็ง ความกระด้าง ความไม่เหมือนเดิม ความชัดเจน การต้องการคำตอบที่คุณอยากได้ และไม่กลัวว่าเขาจะโกรธหรือหายไป มันกลับกลายเป็นผลสะท้อนที่ตรงกันข้ามกัน เพราะเขากลับกลายเป็นรู้สึกกลัวคุณ และรู้สึกกลัวการสูญเสียคุณ ดังนั้นเขาจะติดต่อคุณมาเพื่อมอบในสิ่งที่คุณเคยเรียกร้องและต้องการให้กับคุณ สี่ถ้วย แต่จ๋าสัมผัสได้ถึงความลังเลใจของคุณนะคะ เพราะแม้ว่าถึงเขาจะยอมพูดคุยกับคุณยอมปรับความเข้าใจและยอมรับฟังคุณ และให้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าจากพฤติกรรมต่างๆที่คุณเคยผ่านมา จากการที่คุณเคยรู้จักเขามาค่อนข้างดี คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะทำดีแบบนี้ให้กับคุณได้อีกนานแค่ไหน คุณกลัวว่ามันจะเป็นแค่การเริ่มต้นหรือเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วสุดท้ายคุณก็จะกลับไปอยู่ในวงจรเดิมที่ถูกเขาละทิ้งถูกเขาทิ้งขว้าง ถึงเขาจะให้สถานะกับคุณในวันนี้ แต่เป็นตัวคุณเองที่เริ่มลังเลที่จะได้รับสถานะนั้น เพราะคุณก็เริ่มกังวลใจว่าสุดท้ายถ้าหากเขายังเป็นคนเดิม คุณก็ต้องเลิกลากับเขาอยู่ดีต่อให้ไม่มีเรื่องของสถานะหรือความชัดเจน ดังนั้นในวันนี้การกลับมาแค่บอกคุณว่าเขาพร้อมแล้วที่จะให้สถานะกับคุณมันคงไม่พอ เขาจะต้องปรับเปลี่ยนและพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นคุณถึงจะหมดความกังวลใจ สี่ไม้เท้า แต่ไม่ว่าคุณจะยื่นข้อเสนออะไรให้กับเขา คนคนนี้พร้อมจะทำนะคะ เพราะในตอนนี้ในหัวสมองของเขาในใจของเขามันมีเรื่องเดียวที่คิดอยู่นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง ทำยังไงก็ได้ให้คุณเอื้อมมือมาจับเขาไปอยู่ในวงจรชีวิตของคุณอีกครั้ง คนคนนี้ยอมทำทุกอย่างไม่ว่าจะให้สถานะหรือพิสูจน์ตัวเองในรูปแบบไหน เขาพร้อมที่จะทำเพื่อให้คุณยอมให้โอกาสกับเขาอีกครั้ง ดังนั้นขอให้คุณคิดและไตร่ตรองให้ดีนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรจากคนคนนี้บ้าง และในวันที่เขาพร้อมที่จะคุยกับคุณ ในวันที่เขาพร้อมจะมาให้ทุกอย่างกับคุณ คุณสามารถพูดตรงๆกับเขาในวันนั้นได้เลย ถ้าเขาทำได้คุณค่อยให้โอกาส แต่ถ้าเขามีความลังเลหรือคิดว่าทำไม่ได้ คุณก็ต้องให้โอกาสตัวเองด้วยการเดินออกไปจากชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะ 6 ไม้เท้า มาทั้ง 4 ไม้เท้า 6 ไม้เท้า จ๋ามั่นใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ข้อเสนออะไรกับเขาไป ไม่ว่าคุณจะสร้างกำแพงยังไงกับเขา ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขพิสูจน์ตัวเองยังไงก็ตาม คนคนนี้จะทำทุกอย่างให้กับคุณในทุกๆเรื่อง เขาจะไม่รู้สึกเลยว่าสิ่งที่คุณให้ทำมันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก จริงๆ เรื่องที่คุณขอร้องมันเป็นพื้นฐานของคนรักกัน ซึ่งมันไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ใช้ทอง ไม่ได้ใช้ทรัพย์สินอะไรเลย ใช้แค่ความจริงใจ ดังนั้นในวันนี้คนคนนี้มีความจริงใจมากพอแล้วที่จะให้ความชัดเจนให้สถานะกับคุณ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ การกลับมาในครั้งนี้หลังจากที่เขากลัวการสูญเสียคุณขั้นสุดแล้ว มันไม่ใช่เป็นการแค่อยากกลับมาในชีวิตของคุณแบบธรรมดา แต่เป็นการกลับมาที่อยากกลับมาเริ่มต้นชีวิตกับคุณอีกครั้งหนึ่ง 1 ดาบ 1 ไม้เท้า การเริ่มต้นความสัมพันธ์ในชีวิตไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม ในรูปแบบของคนรัก ในรูปแบบของครอบครัว แต่เป้าหมายที่ชัดเจนของเขาก็คือการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ และการแต่งงานกับคุณในอนาคต 3 ดาบ แต่ทุกอย่างมันไม่ง่ายนะคะ จ๋าบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหลังจากนี้ต่อให้เขาจะกลับมาปรับปรุงตัว ต่อให้เขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์และทำให้คุณไว้ใจเชื่อใจจนกลับไปในความสัมพันธ์ แต่คนรอบตัวของเขาหรือคนรอบตัวของคุณก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันได้ ด้วยความที่เขาอาจจะเคยสร้างปัญหาเคยเป็นคนที่เจ้าชู้แพรวๆมาก่อน ดังนั้นเรื่องราวในอดีตของเขามันอาจจะตามหลอกหลอนคุณบ้าง สิ่งที่เขาเคยทำร้ายจิตใจของคุณ มันอาจจะไม่ได้ลบเลือนหรือหายไปในทันที มันอาจจะกลับมาสะกิดใจคุณ แต่จ๋าอยากบอกคุณนะคะว่าถ้าหากคุณคิดจะให้โอกาสเขาคนนี้ คุณต้องปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ถึงแม้ว่ามันจะยาก แต่คุณต้องพยายามเอามันออกไปจากชีวิตในปัจจุบันให้ได้เพราะถ้าหากเขากลับมาแล้วเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์ และทำทุกอย่างให้กับคุณ แต่คุณยังมีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจและนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆที่เขาเคยทำให้ จนเอาเรื่องเหล่านั้นมาเป็นประเด็นและทะเลาะกันตลอดเวลา ต่อให้เขารักคุณแค่ไหน ต่อให้เขารู้ว่าเขาผิดมากแค่ไหน แต่คนเรามันก็มีความท้อใจถอดใจได้ ดังนั้นถ้าอยากไปต่อกันจริงๆ คุณต้องปล่อยวางเรื่องในอดีตแล้วเดินหน้า รู้ค่ะว่ามันไม่ง่ายแต่ถ้าหากคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะถ้าหากคุณปล่อยวางไม่ได้แล้วคุณกลับไปในความสัมพันธ์ สุดท้ายคนที่เจ็บปวดจะเป็นทั้งคุณและเขา ซึ่งมันไม่สมควรที่จะไปถึงจุดนั้น แต่ถ้าหากคุณปล่อยวางมันได้ คนคนนี้จะกลับมาทำทุกอย่างแล้วไม่ทำผิดซ้ำกับคุณอีก ราชาถือเหรียญ ซึ่งราชาถือเหรียญขึ้นมา ยืนยันนะคะว่าเขาจะไม่ทำผิดกับคุณอีกครั้งแล้ว เพราะในการกลับมาครั้งนี้เขาคิดทบทวนมาอย่างดีแล้ว และเขามั่นใจว่าเขาโตพอ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจมากพอที่จะไม่หวั่นไหวเหมือนในอดีตอีก ความผิดพลาดในอดีตเขาเก็บมาเป็นบทเรียนและทำความเข้าใจมัน และเขาจะไม่ทำผิดกับคุณอีกแล้ว ดังนั้นคนคนนี้พร้อมแล้วที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองแล้วเดินหน้าเป็นคนใหม่เพื่อคุณ The Chariot คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เหมือนที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในทุกๆด้าน ภายในเดือนกรกฎาคมนี้หรือ 1 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 1 เดือนนับจากนี้ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนสิงหา กรกฎาสิงหาจะเป็นเดือนที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน หรือได้มาพูดคุยกัน เพื่อปรับปรุงปรับเปลี่ยนทัศนคติและปรับความเข้าใจกัน มีการให้โอกาสกันและขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง ไนท์ถือถ้วย เขากำลังมองหา วันเวลาและจังหวะที่เหมาะสมที่จะติดต่อคุณมา คนคนนี้จะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่จ๋าบอกคุณต้องกลับไปคิดทบทวนให้ดีว่าคุณสามารถปล่อยวางความเจ็บปวดที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ในอดีตได้ไหม ถ้าคุณทำได้ค่อยไปต่อ แต่ถ้าคุณคิดว่ายังไงคุณก็ไม่มีวันลืม และมันมีโอกาสที่จะเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกันอีก ก็ขอให้คุณปล่อยเขาไปและปลดปล่อยตัวเองออกจากเขาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะสุดท้ายไม่ว่าไพ่จะยังไงก็ตามคุณยังมีโอกาสเลือกชีวิตให้กับตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวราศีตุล ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 12 22 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีดังที่จ๋าบอกไป แต่เนื้อเรื่องที่พี่ไพ่บอกเล่า เป็นเนื้อเรื่องที่ใกล้เคียงกับของคุณ หรือตรงกับชีวิตคุณ คุณก็สามารถมีโอกาสตรงได้ 50-60% นะคะ และจ๋ารบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ รบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ